วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญกลมใบนี้นะคะ ทรงหน้าโอนะคะ สภาพดีเลยนะคะ ก็กรอบทองใบนี้นะคะ ก็น้ำหนัก 6 กรัมกว่านะคะ แอบ spoil น้ำหนักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรียบหรูดู luxury สุดๆนะคะ luxury รักชูใจนะคะ นี่แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็แกะลายให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ แกะลายลึกๆสวยๆนะคะ แล้วก็สภาพดีด้วยนะคะ ใบนี้ เป็นกรอบทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซีก็ประหยัดไปได้เยอะนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ แกะลายลึกสวยเช่นกันนะคะ ชื้อรอบด้าน กรอบทองนะคะ ด้านบนนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ กรอบทองนะคะก็จะเป็นแผ่นหน้ากับแผ่นหลังนะคะ วิธีใช้กรอบทองก็คือจะเป็นการเลี่ยมพับหลังนะคะ หรือเรียกว่าเลี่ยมกันน้ำหรือเรียก3ชิ้นตามที่หลาย ๆ ท่านแบบเรียกได้ว่ามีหลาย ชื่อมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังของเขา นี่ค่ะแผ่นหลังเราคินแยกแผ่นหน้าแผ่นหลัง แผ่นหน้านะคะ แล้วก็แผ่นหลังนะคะ ชึบนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ขนาดของใบนี้นะคะ ขนาดหน้าจอนะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 2.7 ความกว้างอยู่ที่ 2.7 เซน แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 2.8 เซนนะคะ หน้าจอ แล้วก็ขนาดความกว้างด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.2 เซน แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 3.4 เซนนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นกรอบทองเหรียญกลมนะคะ ท่านไหนตามหาอยู่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็ร้านนะคะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ก็ เรียกได้ว่าถ้าความจริงแล้วเนี่ยคินเนี่ยจะมี ย้ายไปร้านใหม่นะคะ ซึ่งร้านใหม่เนี่ยอยู่ที่ชั้น 3พันทิพย์งามวงศ์วานเหมือนกัน แต่ว่า location นะคะจะอยู่ติดกับบันไดเลื่อนทางลงชั้น 3 นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านเดิมเลยนะคะ ก็ร้านเดิมปาก็จะอยู่นะคะ ส่วนร้านใหม่เนี่ยก็จะขายทองแบบร้านใหญ่ร้านใหม่แบบเรียกเป็นร้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตลงในเพจนะคะ ลืมบอกน้ำหนักเลยนะคะ น้ำหนักใบนี้ 6.48 กรัมนะคะ 6 กรัมกว่านะคะ ก็ถ้าไหนชอบสนใจนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ